นะครับ มาเม็ดกุริเยฟแล้วก็ รวมถึงหมายเลขยี่สิบหกนะครับ เมืองเลยจะแทงมาทางด้านขวาหลุดมาแล้วครับล็อกยิงโอ้โห โอ้โห นะครับ เนี่ยจากภาพช้าครับหมายเลขสิบสี่นะครับ แล้วยิงด้วยโอ้โห มา เมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ ขอกันง่ายๆครับ สวยครับหมายเลขแปดทิ้งเข้ามา โอ้โหแล้วสวยไหมครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับทางด้านซ้ายอัมพรชัยบ้องไหลซ้ายอีกทีหนึ่งยิงเข้าไปโอ้โห เอาแล้วครับแม่ โอ้โห หมายเลขสิบหกเจษดากันหา มาแล้วดูจากภาพช้านะครับแม่ ไหลมาอัมพรชัยป้องนี่ไหลให้นิ่มๆเลยครับแล้วก็แปเข้าไปเลยครับโอ้โหลูกนี้กระแทกเข้าไปเลยครับ น่าจะเปิดนะครับอภิวัตรเปิดมาจริงๆครับลูกนี้โอ้ยโอ้ยชนคานซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห แม่ ดูของสโมสรเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ แล้วปัดได้ด้วยครับโอ้โหจังหวะนี้ มันสุดสุดปลายมือแล้วนะครับ ยพล เปิดเข้ามา บอกแล้วโอ้โหเกือบแล้วครับแม่ ตูได้นี่ อ้าวโอ้โหข้างสนามนะครับ คือ แต่ละคนนี่เอาเรื่องเหมือนกันครับทิ้งบอลมาตรงกลางเอ้ยโอ้โห เตะทิ้งเข้าไปก่อนโอ้โหแม่ลูกนี้ไม่เข้าไม่ไข่แตกนะครับสำหรับเมืองเลยยูไนเต็ด ดูจากภาพช้านะครับเปิดขึ้นมาแล้วบอลมันโด่งข้ามคานครับผู้รักษาประตูออกมาผิดจังหวะครับ โอ้แล้วเปิดเข้ามามีมีโอ้ยมี มีทัชพลนะครับทัชพลมัน บิวเกมขึ้นมาได้ครับ open play ขึ้นมาแล้วเปิดเข้ามาเว้ยโอ้โห โอ้ เป็นเรื่องแล้วครับเมืองเลยยูไนเต็ดดี เอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้เมืองเลยยูไนเต็ด โดน ตีไข่แตกจนได้นะครับหนึ่งประตูต่อสองก็ต้องชมนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนตัวนี่ ส่งผลเลยนะครับเพราะว่าผู้เล่นของทีมเยือนนี่ เข้ามานี่คือ ทำประตูจนได้ครับอือหือ แม่หมายเลขเจ็ดของเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับเฉือนเอาชนะ สุรินทร์โขงชีมูล เอฟ ซี ไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับแม่